สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ พบกับพ่ออุ้ม Football Life ทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลนะครับ มาเจอกันคลิปนี้นะครับ ช่วง ค่ำๆมืดๆนะครับของวันเสาร์ที่ 29 มกราคม 2565 เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ เป็นยังไงบ้างนะครับลิ้นพันกันอีกแล้วนะครับ เนื้อตัว เลือดนะครับในร่างกายของพี่น้องเดอะค็อปทั่วโลกนะครับเลือด ของผู้ท่านตอนนี้สูบฉีดกันดีหรือเปล่านะครับของแอดมินเนี่ยก็จริงๆก็ถามว่าตื่นเต้นอะไรหรือไม่อย่างไรนะครับโดยส่วนตัวก็รู้สึกว่าโล่งใจนะครับนี่คือความรู้สึกแท้จริงคือโล่งใจที่ เอาละ ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ตามที่ลิเวอร์พูลดำเนินการ ปิดดีลนะครับเซ็นสัญญาหลุยส์ดิอาซนะครับมาจาก FC ปอร์โตได้นะครับในช่วง พักเบรก FIFA Day นะครับซึ่งหลุยส์ดิอาซนั้นนะครับเป็นนักเตะสัญชาติโคลัมเบียนะครับไปเล่นให้กับทีมชาติอยู่ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ทวีปอเมริกาใต้นะครับก็น่าจะเป็นการเลื่อนมาจากสถานการณ์โควิดก่อนหน้านั้นนะครับก็มาเล่น เมื่อคืนนี้ไปเจอกับเปรูก็รู้สึกว่าจะแพ้ไป 0-1 นะครับนัดถัดไปของ โคลัมเบียเนี่ยก็จะเจอกับอาร์เจนตินานะครับไปเยือนอาร์เจนตินา ในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 6:30 6 โมงเช้าบ้านเรานะครับ 6 โมงครึ่งบ้านเราก็เดี๋ยวไปดูฟอร์มกันนะครับ เอาล่ะ ดีลของหลุยส์ดิอาซไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับเพราะว่าสื่อเล็กสื่อใหญ่สื่อน้อยแม้กระทั่งผมเองนะครับที่ไม่ค่อยจะได้รายงานเรื่องของตลาดนักเตะก็จะต้องมาพูดถึงเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลนะครับ เหตุผลกลใดนะครับผมก็เชื่อว่าสื่อใหญ่ๆก็น่าจะรายงานกันไปหมดแล้วนะครับในเรื่องของการที่ ลิเวอร์พูลเองนะครับก่อนหน้านั้นนะครับฟาบริซิโอ โรมาโนก็มีการแจ้งไปว่าลิเวอร์พูลยังไม่ได้ยื่นแต่สนใจจริงๆมีการส่งแมวมองไปดูจริงๆนะครับแต่ยังไม่ได้ยื่นนะครับในช่วงนั้นเนี่ยผมยังรายงานด้วยว่า ครั้งนั้นเนี่ยผมอ้างอิงแหล่งข่าวสกายสปอร์ตนะครับได้รายงานว่าลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวหลุยส์ดิอาซนะครับแต่หลังจากนั้นอีกวัน2วันนะครับฟาบริซิโอ โรมาโนก็ออกมาเบรกว่าลิเวอร์พูลยังไม่ได้ยื่นนะครับแต่แค่ส่งแมวมองไปดูเฝ้าดูฟอร์มจริงๆนะครับคือให้ความสนใจจริงๆแต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นอันดับต้นๆของการเซ็นสัญญานะครับแต่จู่ๆไฟมันมอดดับไปแล้วนะครับแต่จู่ๆ ก็มีสื่อของ โคลัมเบีย คือของประเทศโคลัมเบียเองนะครับต้นสังกัดต้นทีมชาติของ ดิอาซเองก็รายงานนะครับสื่อในโปรตุเกสก็รายงาน นะครับจะเป็นสื่อที่น่าเชื่อถือหรือไม่น่าเชื่อถือก็ตาม แล้วหลังจากนั้นก็รอคอยจนข่าวมันตกผลึกก็คือสายข่าวหงแดงหรือสายข่าวที่เชื่อถือได้ในเรื่องของตลาดนักเตะไม่ว่าจะเป็นฟาบริซิโอ โรมาโนหรือเจมส์ เจมส์เพียสนะครับสายข่าวหงแดงตัวพ่อเนี่ยก็ confirm ว่าลิเวอร์พูลยื่นนะครับส่วนราคาค่าตัวนะครับอันนี้อาจจะยังดู หลายกระแสแต่ก็หลักๆก็อยู่ประมาณ60ล้านยูโรหรือราวๆ50ล้านปอนด์ก็อาจจะมีแบ่งจ่ายสักประมาณ35นะครับอีกประมาณ15ก็เป็น option เป็นโปรโมชั่นเป็นผลประโยชน์อะไรก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน ซึ่ง ข่าวที่ผมได้พูดถึงเมื่อวานนะครับเจมส์เพียสเองได้ทวีตเอาไว้ในทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าหลุยส์ดิอาซรอตรวจร่างกายกับลิเวอร์พูลภายในสุดสัปดาห์นี้ซึ่งก็การเซ็นสัญญาหรือว่าการตรวจร่างกายของดิอาซเนี่ยมันจะกระทบชิ่งไปถึงดิวอกโอริกี้กับมินามิโนะนะครับซึ่งJK ก็ไม่ได้ปิดโอกาสในการย้ายแต่อยากจะย้ายอยากจะปล่อยย้ายแบบขายขาดมากกว่าไม่ได้อยากจะปล่อยย้ายในลักษณะยืมตัว นะครับเพราะฉะนั้นทั้งสองคนนี้ก็อาจจะยังอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปทั้งโอริกี้แล้วก็มินามิโนะนะครับนี่คือประเด็นแรก ทีนี้ วันนี้ก็มีสื่อเขารายงานกันนะครับผมก็ว่างๆมานั่งคุยกันตอนเย็นถึงทีมรักตัวเองหน่อยนะครับ การตรวจร่างกายนะครับมันไม่จำเป็นต้องตรวจที่สโมสรอย่างเดียวนะครับก็ในอดีตลิเวอร์พูลก็เคย อกหักในลักษณะดีลคล้ายๆแบบนี้มาแล้วท่านผู้ชมเพื่อนๆหลายท่านคงจำได้ใครครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนาบิลเฟคี โอ้โหตอนนั้นเนี่ยคิดว่าน่าจะได้ชัวร์ลิเวอร์พูลน่าจะได้ชัวร์น่าจะย้ายจากโอลิมปิกลียงใช่ไหมตอนนั้นถ้าจำสโมสรในลีกเอิงผิดขออภัย นาบิลเฟคีกำลังจะเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลแบบ รอชูเสื้อครับ แต่พอทีมแพทย์ของลิเวอร์พูลไปทำการตรวจร่างกายแล้ว มันไม่โอเคนะครับเรื่องสภาพร่างกายเรื่องปัญหาการบาดเจ็บนะครับประเมินกันแล้วนู่นนี่นั่นสรุป ไม่เอานะครับตามอันนี้ตามทางทีมแพทย์ของลิเวอร์พูล รายงานนะแต่ทางฝั่งของเฟคีหรือทางสโมสรเอเย่นของเฟคีจะว่ายังไงก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ทีนี้หลายคนก็มีการติดเบรกนะครับเรียกว่าแฟนลิเวอร์พูลนี่เองนี่แหละบอกว่าเอ้ยใจเย็นๆยังไม่ได้ชูเสื้อยังไม่ได้ชูผ้าพันคอยังไม่ได้มาสวมชุดยูนิฟอร์มของลิเวอร์เลยใจเย็นใจเย็น นะครับอันนี้ผมก็เห็นด้วยเพราะว่าเราเคยเกิด อุบัติเหตุทางการเซ็นสัญญากับนาบิลเฟคีมาแล้ว เพราะนั้นหลุยส์ดิอาซเองถามว่ามีปัญหาการบาดเจ็บไหมก็มีบ้างนะครับแต่ฟอร์มฤดูกาลนี้ก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะคงเส้นคงวาในสโมสรก็ยิงไป10กว่าประตูคือยิงจำนวนประตูเยอะกว่าเกินครึ่งของจำนวนนัดที่ลงเล่น นะครับผลงานกับทีมชาติก็เป็นตัวหลัก กับทีมชาติโคลอมเบียเห็นไหมครับ อ่ะก็ โดยส่วนตัวผมคิดว่าการเซ็นสัญญาของหลุยส์ดิอาซกับลิเวอร์พูลนะครับการตรวจร่างกายไม่น่าจะมีผลอะไร และน่าจะมีการเซ็นสัญญาได้ตาม ที่ลิเวอร์พูลคุยกับ FC ปอร์โต้ต้นสังกัดได้เรียบร้อยราบรื่นและเมื่อตรวจร่างกายผ่านนะครับซึ่งเราก็ต้องมารอลุ้นกันว่าจะเสร็จวันนี้ไหม นะครับวันเสาร์วันนี้หรือจะเสร็จในวันพรุ่งนี้ แต่ผมมองว่าอาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือเปล่า เพราะว่า ดิอาซเนี่ยเพิ่งจะเล่นกับทีมชาติโคลอมเบียเจอกับเปรูเมื่อวานหรือเมื่อเช้านี่แหละ แล้วก็แพ้ไป 0-1 น่าจะเมื่อวาน นะครับ แล้วทีนี้ก็บินไปอาร์เจนตินาเลย เมื่อบินไปถึงอาร์เจนตินาก็อาจจะต้องรอเข้าที่พักเข้าสนามซ้อมอะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วเดี๋ยววันอาทิตย์ก็ ค่อยไปตรวจก็ได้ หรือไปตรวจวัน แต่ว่าตามรายงานเขาบอกว่าจะต้องตรวจร่างกายให้ แล้วเสร็จภายในสุดสัปดาห์นี้ สุดสัปดาห์นี้มันก็คงจะต้องไม่เกินวันอาทิตย์ถูกไหมครับ เพราะนั้น 2 วันนี้เรารู้แน่นอน แต่ผมเดาว่าอาจจะเป็นพรุ่งนี้คือวันอาทิตย์ วันอาทิตย์บ้านเราก็อาจจะเป็นช่วงเย็นๆนะครับ ช่วงเย็นๆวันอาทิตย์บ้านเราก็น่าจะรู้เรื่องว่าผลการตรวจร่างกายเป็นอย่างไรนะครับ ดิอาซก็จะเล่นกับโคลอมเบียอย่างที่ผมบอกนะครับ เจอกับอาร์เจนตินานัดต่อไปคือ วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 6:30 6 โมงเช้านะครับ 6 โมง 6:30 น.บ้านเรา เสร็จศึกจากอาร์เจนเสร็จนะครับ ก็เรียกว่าไม่รู้ว่าที่ สนามปอโต้เนี่ยไม่รู้ว่า ดิอาซให้ใครไปเก็บข้าวเก็บของรอหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะครับ ก็ตามข่าวก็คือเดี๋ยวก็จะบินตรงมาที่อังกฤษเลยนะครับ ก็คิดว่า เกมกับคาร์ดิฟผมว่ามันยังเร็วไปที่ดิอาซจะมีส่วนร่วมนะครับ อาจจะให้พักเต็มที่หรืออย่างเก่งก็อาจจะมีชื่อที่ซูมานั่งสำรอง แค่นั้นก็เก่งแล้วนะครับ แต่ผมเชื่อว่าเกมกับเลสเตอร์ นะครับ เกมกับเลสเตอร์ วันที่ 10 คืนวันที่ 10 เช้ามืดวันที่ 11 กุมภาพันธ์อันนั้นน่ะดิอาซน่าจะพร้อมถ้าไม่ได้มีปัญหา สภาพร่างกายกลับมาจากทีมชาติโคลอมเบียในเกมกับอาร์เจนตินาซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเกม ที่สำคัญนะครับเพราะนั้นประเด็นแรกที่ผมจะบอกก็คือค่อนข้างมั่นใจว่าการตรวจร่างกายของเฟคี <laughs> ไม่ใช่เฟคี <laughs> พูดเป็นลาง <laughs> ของลุยดิอาซนะครับกับลิเวอร์พูลน่าจะ สำเร็จลุล่วงแน่ๆนะครับแน่ๆ แล้วก็ 2 ก็คือ เกมกับ เลสเตอร์นะครับเชื่อว่าหลุยส์ดิอาซถ้าไม่มีปัญหาเรื่องสภาพร่างกายก็น่าจะพร้อมและอาจจะมีส่วนร่วม กับทีมลิเวอร์พูลกับเลสเตอร์ ไม่เป็นตัวจริงก็เป็นตัวสำรองช่วงใดช่วงหนึ่งคิดว่า 2 ประเด็นนี้จะเกิดขึ้น นะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่ก่อนหน้านั้นพวกเราก็ยังแทงกักกันอยู่ว่าเอ๊ะลิเวอร์พูลจะเซ็นสัญญา กับดิอาซแล้วปล่อยให้ FC ปอร์โตยืมตัวไปจนจบฤดูกาลหรือเปล่า อันนี้ยังต้องรอดูนะครับอันนี้ยังต้องรอดูส่วนค่าเหนื่อย ก็ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ น่าเกลียดนะครับถือว่าน่ารักน่ารุ้นแม้ว่าสื่อจะยังรายงานไม่ค่อยตรงกันนะครับ หลักหมื่นปลายๆบ้างหรือหลักแสนต้นๆบ้างไม่เกิน 150,000 นะครับซึ่งฝีเท้าระดับนี้เกรดบอลระดับนี้ก็เชื่อว่า โอเคนะครับรับได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรส่วนอนาคตก็ การต่อสัญญาครั้งต่อไปก็ค่อยไปเพิ่มเรทกันก็ค่อยว่ากันตามผลงานนะครับนี่คือสิ่งที่ อยากจะเอามาอัปเดตแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆแฟนลูกหนังลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นนะครับแอฟริกาออฟเนชั่นก็เซเนกัลนะครับเอาอียิปต์ก่อนอียิปต์เนี่ยจะเล่นกับโมร็อกโก วันพรุ่งนี้นะครับวันอาทิตย์ 4 ทุ่มเมืองไทย แล้วก็ส่วนเซเนกัลเนี่ย จะเล่นกับอิควาทอเรียลกินีนะครับ ก็เล่นคืนวันอาทิตย์เช้ามืดวันจันทร์ตี 2นะครับก็ถือว่าเล่นติดๆกันเลยระหว่าง โมซาลาห์กับซาดิโอมาเน่ ส่วนการมาของหลุยส์ดิอาซนะครับทิ้งท้ายคลิปนี้นิดนึงก็คือ หลายฝ่ายก็ตามตำแหน่งนะครับเราก็น่าจะทราบกันแล้วก็คือ ดิอาซเล่นทางฝั่งซ้ายกับปอโต้ นะครับแล้วก็เป็นคนที่ถนัดเท้าขวา สื่อเองหรือว่าผู้นักวิจารณ์เมืองไทยเองก็คิดกันไปว่า คนที่จะได้รับผลกระทบเต็มๆ คือ ซาดิโอมาเน่ ซาดิโอมาเน่ใช่ไหมแต่โดยส่วนตัวผมนะ ตอนนี้ สิ่งที่เราจะต้องกังวลนะครับถ้าได้หลุยส์ดิอาซมาตามเป้าสิ่งที่เราต้องกังวลคือต้องมาดูว่าสัญญาของลิเวอร์พูลกับโมซาลาห์จะจบแบบไหนถ้าต่อได้ไม่ว่าจะถูกจะแพงช่างหัวมันเถอะเอาเป็นว่าถ้าต่อได้ก่อนถ้าต่อสัญญากับโมซาลาห์ได้ เท่ากับแดนหน้าของลิเวอร์พูลเนี่ย จะมีแบบ ซาร่ามาเน่ฟิมิโนโชตาและหลุยส์ดิอาซ5 คน แล้ว3คนแรกนะครับซาร่ามาเน่ฟิมิโนคือหลัก3หลัก3และกำลังจะหลัก3คนที่ฟอร์มแย่สุดคือโรเบโตฟิมิโนครับตัว false nine ทีนี้ตำแหน่งของหลุยส์ดิอาซเนี่ยเพื่อนๆบอกว่า ไม่ใช่เพื่อนๆตำแหน่งของเขามันไปตรงกับตำแหน่งของซาดิโอมาเน่นะครับหลายฝ่ายก็เลยคิดว่า มาเน่จะโดนขายหรือเปล่า นะมาเน่จะโดนขายหรือเปล่าบวกกับปีนี้ฟอร์มของซาดิโอมาเน่ ไม่ดี ฟอร์มของซาดิโอมาเน่ไม่ดีการยิงประตูความมั่นใจหดหายการเล่นเป็นทีมหดหาย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดของผมเองนะเพื่อนๆเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ตาม ในเมื่อตำแหน่งของเราโรเบโตฟิมิโนอยู่ในช่วงโรยราไม่ว่าจะขายหรือไม่ขายมีข่าวว่าบาร์ซ่าจะเอานะครับไม่ว่าจะขายหรือไม่ขาย ก็ไม่ต้องไปห่วงมาเน่ครับ <coughs> ซาดิโอมาเน่ผมเชื่อว่า JK หาทางออกได้ ถ้าเราหลับตานึกดูตอนนี้รายชื่อที่ผมไล่มากองหน้าตัวหลักของลิเวอร์พูล5คนซาร่ามาเน่ฟิมิโนโชต้าและลุยส์ดิอาซ ในกรณีที่ทุกอย่างเป็นไปตามคาดนะ คนหนึ่งที่ต้องตกเป็นกองหน้าอันดับ5ก็คือโรเบโตฟิมิโน นะครับคือโรเบโตฟิมิโนนี่คืออันดับแรกหลุดไปก่อนอยู่อันดับ5ทีนี้เหลือ4คนกับตำแหน่งกองหน้า3เพื่อนๆก็ต้องคิดแบบนี้ว่าดิโก้โจต้านะครับเล่นซ้ายได้เล่นขวาได้เล่นตัว false nine ได้ ถูกไหมครับเล่นตัว false nine ได้ เท่านั้นยังไม่พอครับ ถ้าลองตัดดิโก้โชต้าออก ซาดิโอมาเน่ ถามว่าจะหลุดไปเป็นตัวสำรองไหมผมว่า JK ก็คงจะไม่หักดิบขนาดนั้น เพราะถามว่าซาดิโอมาเน่ก็ถือว่าเป็นลูกรักของ JK คนหนึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่มัน อาจจะเป็นไปได้แล้วหลายคนอาจจะไม่ทันคิดก็คือผมก็มองว่าซาดิโอมาเน่ JK อาจจะขยับเข้าไปเป็นตัว false nine ก็ได้ครับ เข้าไปเล่นเป็นกองหน้าตัวกลางก็ได้ครับแล้วก็ให้หลุยส์ดิอาซลงไปทางด้านซ้าย ซาร่าอยู่ทางเดิม มันก็จะได้สองรูปแบบไม่ใช่มันก็จะได้2ชุด ซาร่า ขออภัยครับมาเน่ โจต้าตรงกลางซาร่าทางขวาอันนี้ก็ได้ หรือ ซาร่าทางขวา มาเน่ตรงกลางหลุยส์ดิอาซทางซ้ายก็ได้ นี่คือ3ตำแหน่งกับ4คนที่ยังมีอยู่ ในมุมมองของผมนะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าอนาคตของทั้งซาร่ามาเน่จะเป็นอย่างไรส่วนฟิมิโน่จะอยู่หรือไปตอนนี้เราก็คงจะได้แค่ ทำใจแล้วก็ถ้าเขาไปก็ภาวนาให้ประสบความสำเร็จในช่วงบั้นปลายชีวิตถ้ายังอยู่ก็ถือว่าเป็นอะไรชั้นเยี่ยมและอย่าลืมว่าฟิมิโน่เองก็นะบทบาทของเขาสามารถ ถอนต่ำอาจจะปรับมาเล่นเป็นกองหน้าตัว box to box ไอ้กองกลางตัว box to box ก็ได้นะครับช่วยเก็บบอลช่วยไล่บอลก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรมากถือว่าเป็นอะไหล่เหมือนที่เจมส์มิลเนอร์ ทำ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างมีทางออกก็ยังไม่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยคิดอะไรไปล่วงหน้าเพราะว่า <laughs> มันเป็นเรื่องของ JK กับทีมงานสตาฟโค้ชเขาเนาะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็การตรวจร่างกายของดิอาซคืบหน้าอย่างไรเราจะมาคุยกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับคุยกันสบายๆแบบเพื่อนพ้องน้องพี่แบบนี้กับพ่ออุ้ม Football Life ครับสวัสดีครับ